ตำรวจซัดกับน้ำเพชร นางงามโพสต์หมิ่นตั้งด่าน ที่แท้ตัวเองเมาแล้วขับฝ่าไฟแดง เฟซบุ๊ก Police Thailand ก็ได้เปิดเผยรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่า เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เวลาประมาณตีสองสี่สิบเจ็ดนาที ได้ขับรถยนต์ยี่ห้อเบนซ์สีขาว หมายเลขทะเบียน สองสี่หก กทม มาทางถนนพระรามเก้าด้วยความเร็ว และได้ฝ่าสัญญาณไฟแดงที่แยกรามคำแหง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ติดตาม เรียกให้หยุดรถทำการตรวจสอบ พบผู้ขับขี่มีอาการคล้ายคนเมาสุรา จึงได้ทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์ โดยเจ้าตัวยินยอม ผลการตรวจวัดแอลกอฮอล์ได้ ห้าสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด จึงได้แจ้งข้อหาขับรถในขณะเมาสุรา นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย ศาลแขวงพระนครเหนือ ตัดสินจำคุก สอง เดือน ปรับ หกพัน บาท โทษจำคุกรอลงอาญา สอง ปี คุมประพฤติ หนึ่ง ปี พักใบอนุญาตขับขี่ หก เดือน บริการสังคม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง